ทำไมคน introvert ถึงคิดเยอะ ไขความลับโลกภายในที่ทำงานไม่เคยหยุด เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมเพื่อนของเราบางคน หรือแม้กระทั่งตัวเราเองชอบใช้เวลาอยู่กับความคิดนานเป็นพิเศษ โดยเฉพาะกับชาว introvert ที่มักจะถูกมองว่าเป็นคนคิดเยอะเสมอ วันนี้เราจะมาไขความลับเบื้องหลังปรากฏการณ์นี้กันค่ะ ว่าทำไมโลกภายในของชาว introvert ถึงได้ทำงานอย่างไม่เคยหยุดพักเลย คิดเยอะไม่ได้แปลว่าคิดมากเสมอไป ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าคำว่าคิดเยอะในบริบทของ introvert ไม่ได้หมายถึงการคิดมากหรือกังวลในแง่ลบเสมอไป แต่มันคือกระบวนการประมวลผลข้อมูลที่ลึกซึ้งและละเอียดอ่อนค่ะ ในขณะที่คน extrovert อาจจะรับข้อมูลเข้ามาแล้วตอบสนองออกไปอย่างรวดเร็ว ชาว introvert จะนำข้อมูลนั้นกลับเข้ามาในโลกภายในของตัวเองก่อน เพื่อเชื่อมโยงกับความรู้เดิม ประสบการณ์เก่า จินตนาการถึงความเป็นไปได้ต่างๆ แล้วค่อยกลั่นกรองออกมาเป็นความคิดหรือการกระทำมันเหมือนกับการมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์อยู่ในหัว ที่ต้องรันโปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูลชุดใหญ่ก่อนจะแสดงผลลัพธ์ออกมานั่นเองค่ะ แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ชาว introvert มีกระบวนการคิดแบบนี้ เราสรุปมาให้เข้าใจง่ายๆ สี่ ข้อด้วยกันค่ะ ข้อที่ หนึ่ง สมองสั่งมาไม่ได้ทำเอง เรื่องนี้มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์นะคะ งานวิจัยพบว่าสมองของ introvert มีความไวต่อสารสื่อประสาทที่ชื่อว่าโดพามีน โดพามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขเมื่อเราได้รับการกระตุ้นจากภายนอกน้อยกว่า extrovert ในทางกลับกัน สมองของ introvert ตอบสนองต่ออะซิทิลโคลีนได้ดีกว่า ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่ให้ความสุขเมื่อเราจดจ่อกับเรื่องภายใน เช่น การอ่านหนังสือ การคิดวิเคราะห์ หรือการไตร่ตรอง เส้นทางการทำงานของสารตัวนี้ในสมองมันยาวและซับซ้อนกว่าค่ะ มันต้องวิ่งผ่านส่วนที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำ การวางแผน และการแก้ปัญหา พูดง่ายๆ คือ สมองของพวกเขาถูกออกแบบมาให้เดินสายยาว ชอบการประมวลผลที่ลึกซึ้งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ข้อที่ สอง ขอคิดก่อนนะ การเตรียมตัวคือหัวใจสำคัญ ชาว introvert ไม่ชอบความผิดพลาดที่เกิดจากการไม่ได้เตรียมตัวค่ะ ก่อนจะพูดอะไรออกไปในที่ประชุม ก่อนจะไปงานสังคม หรือแม้กระทั่งก่อนจะโทรศัพท์หาใครสักคน พวกเขามักจะมีการซ้อมบทสนทนาอยู่ในหัวก่อนเสมอ การคิดเยอะในที่นี้จึงเป็นเหมือนกลไกป้องกันตัว ช่วยให้พวกเขารู้สึกมั่นคง และควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น เป็นการจำลองสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้น เพื่อจะได้พร้อมรับมือ ซึ่งแน่นอนว่ามันใช้พลังงานสมองมหาศาลเลยทีเดียว ข้อที่ สาม โลกภายในที่กว้างใหญ่ สำหรับ introvert โลกที่อยู่ข้างในหัว น่าสนใจไม่แพ้โลกภายนอกเลยค่ะ พวกเขามีคลังความคิด จินตนาการ และความทรงจำที่พร้อมจะหยิบมาสำรวจได้ตลอดเวลา การอยู่เงียบๆ ไม่ได้แปลว่าน่าเบื่อ แต่เป็นช่วงเวลาที่สมองของพวกเขากำลังแล่นอย่างเต็มที่ อาจจะกำลังคิดพล็อตนิยาย วางแผนโปรเจกต์ใหม่ หรือแค่นั่งวิเคราะห์บทสนทนาที่เพิ่งผ่านมา การคิดเยอะจึงเป็นเหมือนกิจกรรมยามว่างที่สร้างความสุข และความเพลิดเพลินให้พวกเขาได้นั่นเอง ข้อที่ สี่ นักสังเกตการณ์ผู้เงียบขรึม Introvert เป็นนักฟังและนักสังเกตการณ์ชั้นยอด พวกเขามักจะเงียบเพื่อเก็บข้อมูลรอบตัวให้ได้มากที่สุด ทั้งคำพูด สีหน้า ท่าทาง และบรรยากาศโดยรวม แล้วนำข้อมูลทั้งหมดนั้นกลับไปประมวลผลในหัวอีกครั้ง ทำไมคนนั้นถึงพูดแบบนี้นะ บรรยากาศในห้องเมื่อกี้มันแปลกๆหรือเปล่า การคิดวิเคราะห์รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ คือวิธีที่พวกเขาใช้ทำความเข้าใจโลกและผู้คนรอบตัวให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น
แล้วการคิดเยอะเป็นข้อดีหรือข้อเสียกันแน่ล่ะ ในด้านข้อดีมันเปรียบเสมือนพลังแห่งการคิดวิเคราะห์เชิงลึกค่ะ เมื่อ introvert สามารถควบคุมและใช้ความคิดของตนเองได้อย่างถูกทาง มันจะกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ข้อที่ หนึ่ง ความรอบคอบและการวางแผนที่เป็นเลิศ ชาว introvert จะไม่ตัดสินใจอะไรแบบหุนหันพลันแล่น พวกเขาจะใช้เวลาคิดถึงผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทุกแง่มุม วิเคราะห์ข้อดีข้อเสีย และจำลองสถานการณ์ต่างๆ ในหัวก่อนเสมอ สิ่งนี้ทำให้พวกเขากลายเป็นนักวางแผนที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนโปรเจกต์งาน การวางแผนเดินทาง หรือแม้แต่การวางแผนชีวิต พวกเขามักจะมองเห็นจุดบกพร่อง หรือความเสี่ยงที่คนอื่นมองข้ามไปทำให้สามารถเตรียมตัวรับมือกับปัญหาได้ดีกว่า ข้อที่ สอง ความเข้าใจในตนเองและผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง การใช้เวลาอยู่กับความคิดของตัวเองบ่อยๆ ทำให้ introvert มีความตระหนักรู้ในอารมณ์ และความรู้สึกของตนเองสูง พวกเขาเข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงรู้สึกแบบนั้น และเมื่อเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งแล้ว ก็มักจะสามารถนำความเข้าใจนั้นไปใช้กับผู้อื่นได้ด้วย พวกเขามีแนวโน้มที่จะเป็นผู้ฟังที่ดี สามารถจับความรู้สึกที่ซ่อนอยู่หลังคำพูดของคนอื่น และมีความเห็นอกเห็นใจสูง ทำให้เป็นเพื่อนและที่ปรึกษาที่ดี และข้อที่ สาม การแก้ปัญหาที่ซับซ้อนและความคิดสร้างสรรค์ โลกในหัวของ introvert เปรียบเสมือนห้องสมุดขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยข้อมูลและความคิดที่เชื่อมโยงกัน เมื่อเจอกับปัญหาที่ซับซ้อน พวกเขาสามารถดึงข้อมูลจากหลาย ๆ ส่วนมาประกอบกัน คิดวิเคราะห์นอกกรอบ และมองเห็นรูปแบบหรือความเชื่อมโยงที่คนอื่นอาจไม่เห็น สิ่งนี้มักนำไปสู่ทางออกของปัญหาที่สร้างสรรค์ และมีประสิทธิภาพ นักคิด นักเขียน และนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์หลายคน ก็เป็น introvert ที่ใช้พลังแห่งการคิดลึกซึ้งนี้สร้างผลงานเปลี่ยนโลก และข้อที่ สี่ การตัดสินใจที่ผ่านการไตร่ตรองมาอย่างดี แม้ว่าพวกเขาอาจจะใช้เวลาในการตัดสินใจนานกว่าคนอื่น แต่เมื่อตัดสินใจไปแล้ว มักจะเป็นการตัดสินใจที่หนักแน่น และมีเหตุผลรองรับอย่างดี เพราะมันผ่านกระบวนการคิดและกลั่นกรองมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว พวกเขาจะไม่ค่อยรู้สึกเสียใจภายหลัง เพราะได้พิจารณาทางเลือกต่างๆ อย่างถี่ถ้วนที่สุดแล้ว และในด้านข้อเสียเมื่อความคิดกลายเป็นกรงขัง ในทางกลับกัน หากปล่อยให้ความคิดทำงานอย่างไม่มีขอบเขต มันก็สามารถย้อนกลับมาทำร้ายเจ้าของได้เช่นกันนะคะ และนี่คือด้านมืดที่ชาว introvert หลายคนต้องเผชิญค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ภาวะอัมพาตจากการวิเคราะห์ นี่คือศัตรูตัวฉกาจของคนคิดเยอะ การคิดถึงทางเลือกและผลลัพธ์ที่เป็นไปได้มากเกินไป อาจทำให้พวกเขากลัวที่จะตัดสินใจผิดพลาด จนสุดท้ายก็ไม่สามารถตัดสินใจหรือลงมือทำอะไรได้เลย พวกเขาจะติดอยู่ในวังวนของการวิเคราะห์ข้อมูลไปเรื่อยๆ จนโอกาสดีๆ ผ่านพลาดต่อหน้าต่อตา ข้อที่ สอง ความวิตกกังวลและความเครียดสะสม สมองของคนคิดเยอะมักจะสร้างสถานการณ์ what if ในแง่ลบอยู่เสมอ เช่น ถ้าพรีเซนต์งานแล้วพลาดจะทำอย่างไร ถ้าพูดแบบนั้นออกไป เขาจะคิดกับเราไม่ดีหรือเปล่า การคิดวนเวียนถึงเรื่องในอดีตที่แก้ไขไม่ได้ และกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ทำให้เกิดความเครียดและความวิตกกังวลสะสม กลายเป็นภาระทางใจที่หนักอึ้ง อาจส่งผลกระทบไปถึงสุขภาพกาย เช่น นอนไม่หลับหรือปวดหัวเรื้อรัง ข้อที่ สาม การบั่นทอนความมั่นใจในตนเอง การคิดเยอะมักมาพร้อมกับการเป็นนักวิจารณ์ตัวเองที่เข้มงวดที่สุด พวกเขามักจะโฟกัสที่ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ของตัวเอง ขยายมันให้ใหญ่โต และตอกย้ำซ้ำๆในหัว การกระทำเช่นนี้บั่นทอนความมั่นใจและความนับถือในตนเองอย่างช้าๆ ทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่เก่งพอ และไม่กล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ และข้อที่ สี่ การสูญเสียพลังงานทางใจ การคิดตลอดเวลาเปรียบเสมือนการเปิดโปรแกรมคอมพิวเตอร์ไว้หลาย ๆ โปรแกรมพร้อมกัน มันใช้พลังงานสมองมหาศาล ชาว introvert หลายคนจึงรู้สึกเหนื่อยล้าทางใจได้ง่าย แม้จะไม่ได้ทำกิจกรรมที่ใช้แรงกายเลยก็ตาม ความเหนื่อยล้านี้ทำให้พวกเขาหมดไฟ ไม่อยากเข้าสังคม และอยากจะหลบไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองเพียงลำพัง
สำหรับชาว introvert ที่กำลังฟังอยู่ อยากจะบอกว่าการคิดเยอะของคุณไม่ใช่เรื่องผิดปกติเลยค่ะ มันคือธรรมชาติและเป็นส่วนหนึ่งของจุดแข็งในตัวคุณ แค่ต้องเรียนรู้ที่จะจัดการมันให้อยู่ในจุดที่สมดุล เปลี่ยนการคิดเยอะให้เป็นการคิดอย่างมีคุณภาพ เป้าหมายไม่ใช่การหยุดคิด เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และขัดกับธรรมชาติของ introvert แต่คือการจัดการความคิดให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมและสร้างสรรค์ ซึ่งเรามีข้อแนะนำดีๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ฝึกสติ การฝึกสติหรือการทำสมาธิช่วยดึงความคิดที่ฟุ้งซ่านให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ทำให้คุณตระหนักรู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ และสามารถเลือกที่จะปล่อยความคิดลบๆไปได้ ข้อที่ สอง กำหนดเวลาสำหรับความกังวล แทนที่จะกังวลตลอดทั้งวัน ลองกำหนดเวลาสั้นๆ เช่น สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อวัน เพื่อคิดถึงเรื่องที่กังวลโดยเฉพาะ เมื่อหมดเวลาแล้ว ให้บอกตัวเองว่าพอแล้วสำหรับวันนี้ แล้วไปทำกิจกรรมอย่างอื่น วิธีนี้ช่วยจำกัดขอบเขตของความคิดลบ ไม่ให้ล้ำเส้นเข้ามาในชีวิตประจำวัน ข้อที่ สาม เขียนระบาย journaling การเขียนสิ่งที่อยู่ในหัวลงบนกระดาษ เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการจัดระเบียบความคิดที่ยุ่งเหยิง มันช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของปัญหาได้ชัดขึ้น และลดภาระของสมองที่ต้องแบกรับทุกอย่างไว้ ข้อที่ สี่ ลงมือทำในสิ่งเล็กๆ เพื่อต่อสู้กับภาวะอัมพาตจากการวิเคราะห์ ให้ลองแบ่งเป้าหมายใหญ่ๆ ออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ ที่จัดการได้ง่าย แล้วเริ่มลงมือทำทีละขั้น การได้ลงมือทำแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย จะช่วยสร้างแรงผลักดัน และทำลายวงจรการคิดวนไปวนมาได้ และข้อที่ ห้า พูดคุยกับคนที่ไว้ใจ การเก็บทุกอย่างไว้ในหัวคนเดียวอาจทำให้ปัญหายิ่งดูใหญ่โต การได้ระบายหรือปรึกษากับเพื่อนสนิท หรือคนในครอบครัวที่ไว้ใจได้ สามารถให้มุมมองใหม่ๆ และช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น เป็นยังไงบ้างคะ ข้อแนะนำทั้ง ห้า ข้อที่เราพูดมา คงจะมีประโยชน์มากเลยใช่ไหมคะ ลองเอาไปใช้กันได้ หรือใครมีไอเดียอื่นๆ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ โดยสรุปแล้ว การเป็น introvert ที่คิดเยอะไม่ใช่เรื่องผิดหรือแปลกนะคะ แต่เป็นคุณสมบัติที่มีทั้งพลังและอันตรายในตัวเอง มันคือพรสวรรค์ที่ทำให้คุณเป็นคนรอบคอบ ลึกซึ้งและสร้างสรรค์ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจเป็นคำสาปที่นำมาซึ่งความวิตกกังวลและการหยุดนิ่ง กุญแจสำคัญคือการตระหนักรู้และยอมรับในธรรมชาติของตัวเอง เรียนรู้ที่จะควบคุมสวิตช์ในหัวของคุณ เปิดใช้พลังแห่งการคิดวิเคราะห์เมื่อจำเป็น และปิดมันลงเมื่อมันเริ่มทำงานหนักเกินไป เมื่อคุณสามารถควบคุมดาบสองคมเล่มนี้ได้ คุณจะค้นพบว่าโลกในหัวที่เคยดูเหมือนวุ่นวาย แท้จริงแล้วคือขุมทรัพย์อันล้ำค่าที่สุดของคุณนะคะ และสำหรับคนรอบข้างของชาว introvert หากคุณเห็นพวกเขานั่งเงียบๆ หรือขอเวลาไปคิดก่อน โปรดเข้าใจว่านั่นคือช่วงเวลาที่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของพวกเขากำลังทำงานอย่างหนัก เพื่อกลั่นกรองสิ่งที่ดีที่สุดออกมา การให้พื้นที่และเวลาคือการสนับสนุนที่ดีที่สุดที่คุณจะมอบให้เขาได้ค่ะ หวังว่า Podcast ในวันนี้จะช่วยให้คุณผู้ฟังเข้าใจธรรมชาติของชาว introvert มากขึ้นนะคะ โลกภายในของคนเรานั้นน่าทึ่งและซับซ้อนเสมอ การเรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเองและผู้อื่น คือก้าวแรกของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวความคิดน่าสนใจแบบนี้ได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้ Like Alone Podcast ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ